มาแล้วจังหวะนี้วาน้อยจุติแล้ววาน้อยจุติแล้ววาน้อยจุติแล้ววาน้อยจุติครับเอาละนี้วาน้อยจุติเอาต่อไหมมาดิครับวาน้อยจุติครับวาน้อยจุติ วาน้อยจุติวาน้อยจุติครับวาน้อยจุติมาแล้วครับจังหวะนี้ตายหมดครับโอ้โหหยุดไม่อยู่ครับผมบังใครไม่รู้จังหวะนี้ขอบังช้างก่อนละกันขอบังช้างก่อนละกัน ขอบังช้างก่อนละกันขอบังช้างก่อนละกันจังหวะนี้มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วหลังแตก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 จังหวะนี้หลังแตกแตกหมดหลังแตกหมดขอไปเลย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 พี่หวดเอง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 น้องสุดเกินไอเทมนี้บวกกับบังไคของอิจิโกะนี่คือที่สุดแล้ว สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผมโอ monalisa Channel นะครับผมวันนี้ก็มี skin ใหม่เข้ามานะครับก็คือ skin อิจิโกะคุราสกินะครับผม จำไม่ได้แวะดูแป๊บหนึ่ง <laughs> ก็วันนี้นะผมจะมารีวิวและเล่นให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะบอกเรื่องไอเทม rune ของด้วยนะครับแล้วก็มีเซตไอเทมหนึ่งนะครับที่แบบบวกกับบังไคแล้วคือจะเป็น god จัดๆเลยนะครับคือเอาไม่ลงแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าไม่บอกไม่ spoil ดีกว่าไปดูในคลิปดีกว่าก็เดี๋ยวจะบอกตรงแค่ rune กับ พลังแฝงแล้วกันนะครับผมก็เรื่องไอเทมเดี๋ยวไปดูตอนจบเกมนะครับนี่นะครับพลังแฝงที่ผมใช้นะครับสำหรับลุยโป้นะครับผมก็คือ Devil Awakening นะครับผมเป็นรูปมาล็อกอันนี้แหละครับใช้อันนี้แหละครับเอ้ยไม่ใช่ดิ Devil Awakening อ่ะถูกแล้วก็ถูกแล้ว Devil Awakening นะครับผมสีแดงบนก็จะใส่เป็นนี่นะครับผม Shadow Blade นะครับกับ Dead Line Claw Dead Line Claw แล้วก็ข้างล่างจะเป็นสีฟ้าใส่ Mark of Force นะครับหรือว่าตัวแข็งนั่นเองนะครับแล้วก็กันสลิงเกอร์นะครับอันสุดท้ายนะครับผม แล้วก็ไปดูที่ rune นะครับ rune นะครับ rune นะไม่บอกนะอย่าหลอกถามอันนี้ให้ดูเลยแล้วกัน rune ก็จะใส่เจาะร้อยนะครับแล้วก็ห้อยคิไว้2เม็ดนะครับแต่ผมจะห้อยเป็น Awake 1เม็ดนะครับเพื่อแบบความตีไวนิดนึงนะครับไม่รู้ทำไมก็ความรู้สึกแหละนะคนมันชอบอะครับก็ใส่ตามกันได้นะครับออทล็อต8เลข1 Awake 1นะครับก็เป็น10พอดีแล้วก็สปิริต10เม็ดนะครับผมแล้วก็สีเขียวก็ basic นะครับ Dragon Claw 10 เม็ดนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยแล้วกันนะครับไปดูกันเลยความโหดมันแบบโหดจัดๆบอกไว้ก่อนเลยโหดแบบ เฮ้ยโหดแบบซายิวกิ้วอะผมบอกแค่นั้นแหละ ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมแล้วกันเจอกันในเกม มาแล้วครับผมอิจิโกะคุโรสกิอย่าบังสิเฮ้ย บังเหรอมึงบังเหรอบังเหรอบังเหรอฮะบังเหรอ บังใครไง เท่จัดจัด นั่นแน่ ยกโล่ไปที ให้เขารู้ว่าเราโล่เงิน แหม ไม่กะฟาร์มช่วยให้มันเสร็จไปเลยล่ะเพื่อน มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า attacker attack attacker เอาดิเอาดิเนี่ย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 สักตัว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 สับฟักเกี้ยวมามานี่มานี่ไอ้น้อง อุ้ยไม่ได้ โอ้ไม่ไหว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 เพื่อนโอ้ยมันเหลี่ยมเหมือนกันนั้นเนี่ยมันจึ๊กแล้วมันก็ปล่อยทำไมเลย ข้างล่างโดนนะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรของมันวะน่ะเอ้าเฮ้ยมันเถื่อนขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ไหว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 อันนี้ไม่ไหว มัน true damage มัน true damage ทำไมมันดุขนาดนี้วะทีมมันน่ะ กินอะไรกันมาเนี่ย เฮ้ยเอาเด็กมาดิมาดิบังใครไว้บังใครบังใครรู้จักปะบังใครอันเนี้ยบังใครบังใครไม่รู้ขอโทษด้วย อ้าวว้าวนะว้าวนะทรงว่าวนะอันเนี้ยทรงว่าวนะ ไม่น่า assist ด้วยทรงนี้ นานจัดเผลอๆโดนมันฆ่าตายหาหมดด้วยนะทีมผมนะ โอ้ทรงเก็บทรงไม่อยู่เลยทีมผม สวยทรงนี้เรียกว่าเก็บทรงไม่อยู่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้
บังใครนะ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  บังใครนะบังใครไม่รู้แต่จอนเนี้ยฆ่าไปก่อนไม่รู้บังใคร จะได้แล้วรอผมได้ item โกงก่อนนะครับ item โกงนะครับบวกกับบังใครนี่คือแบบ ที่สุดไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอ่ะเข้าใจปะที่สุดของคำว่าไม่รู้จะพูดยังไงเลยรอผมได้ item โกงก่อน ขึ้นยาซะด้วยเพื่อนตายหมดนะจังหวะนี้ดูทรงแล้วใช่ไหมใช่ เลยเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาช้างป่าดิช้างป่าดิ อะไรจ้าอะไรจ้าอันนี้เขาเรียกว่าบังช้างไม่ใช่บังใคร เจอกันที่เลสเจอกันที่เลสหนุ่มๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิ บังใคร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 แล้วบังใครแล้วอ้าวมาดิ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  โอ๊ย เจ็บคอ เล่นตัวนี้แล้วมันแบบ feel มันมาเข้าใจป่ะตอนกดตีอ่ะ แม่งเอ้ยเจ็บคอก็ไม่เป็นไรนะมียาอมอยู่เอาตอนนี้จะเอาในป้อมไหมล่ะจะเอาในป้อมไหมล่ะอุ้ยแรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ยมันนะแรงนะเนี่ย ผมไปดักดีกว่าเหลี่ยมนาเตอะช็อตเนี้ยตรงเนี้ยเหลี่ยมเนี้ยแหละมันต้องมีคนมา นี่ไงเจอแล้วหนึ่ง บังไข่บังไข่บังไข่ไม่รู้จังหวะนี้ไม่รู้มาดิมาดิมาดิเอาแรกนะแรกนะก็แรกนะก็แรกได้นะก็แรกได้นะกาลีกาลีกาฟืดเดินมากาลีกาลีกาฟืดเดินมากาลีกาลีกาฟืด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 ไหมล่ะ บนแตกแล้วเอาเราไปหน่อยเอาเราเอาเราบนเพื่อนเดี๋ยวอันเลนน่าจะเดินมาทางนี้นะครับผมว่านะตรงนี้เหลี่ยมเนี่ยเหลี่ยมมรณะเนี่ยแน่แน่แน่อ้อมอ้อมเป็นไอ้นี่อ้อมเป็น เหลี่ยมเดิมเหลี่ยมเดิมเหลี่ยมเดิมช่องแคบมะระกาช็อตนี้แหละช่องแคบมะระการอเลยรอเลยรอเลย15มีแน่15มีแน่มาแล้วจังหวะนี้วาน้อยจุติแล้ววาน้อยจุติแล้ววาน้อยจุติแล้ววาน้อยจุติครับเอาหน้านี้วาน้อยจุติเอาต่อไหมมาดิครับวาน้อยจุติครับวาน้อยจุติ วาน้อยจุติวาน้อยจุติครับวาน้อยจุติมาแล้วครับจังหวะนี้จังหวะนี้ตายหมดครับโอ้โหหยุดไม่อยู่ครับผมบังใครไม่รู้จังหวะนี้ขอบังช้างก่อนละกันขอบังช้างก่อนละกัน ขอบังช้างก่อนละกันขอบังช้างก่อนละกันจังหวะนี้สุดเกินโหดกว่านี้อ่ะเกินไปเฮ้ยอะไรจะขนาดนั้นนะวัยรุ่น เขาเรียกว่าผมฟาร์มทำตาม timing นะตาม timing นะของผมอ่ะเขาเรียกว่าตาม timing เดี๋ยวรอได้ item god ก่อนนะผมบอกเลยเอาผมไม่ลง เออมันพุ่งแล้วมันพุ่งแล้วมันพุ่งแล้วเอาไหมล่ะจะเอาไหมล่ะจะเอาไหมล่ะมาดิมาดิสานิจะลองดูไหมล่ะจะลองดูไหมล่ะจะลองดูไหมล่ะ ลองดูไหมล่ะลองดูไหมลองดูไหมมาดิเอาเอ้ยทำไมช้างมีเขียวๆวะ เอาจะเอาอ่ะจะเอาอ่ะจะเอาอ่ะอันนี้นี่แค่ขู่นะอันนี้แค่ขู่นะยังไม่เอาจริงนะโดนไปครึ่งหลอดนะ เหลี่ยมนี้แหละเหลี่ยมนี้แหละดูทรงแล้ว ดูทรงแล้วดูทรงแล้วดูทรงแล้วใช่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 ช็อตนี้ดูทรงแล้วใช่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 อ้าวกาลีกาฟืด จะเอายังไงยังไงกาลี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 ยังไง กาลียังไงกาลียังไงกาลียังไงเฮ้ย โอ้ป้อมมันตีผมว่าป้อมมันตีผมโอ้ เกือบ mega kill อุ้ยแต่ก็สุดเกินไปเล่นตรงนี้เขาเลยอะ <laughs> โอ้นี่มีล็อกคิวนะครับไม่งั้นยืนไม่ได้ผมบอกเลยนะครับไม่งั้นผมไม่กล้าเข้าไปทำขนาดนี้หรอก item นี้บวกกับบังไคของอิจิโกะนี่คือที่สุดแล้วอะผมบอกเลยนะครับผมแบบที่สุดของคำว่าไม่รู้จะพูดยังไงอะไม่รู้มึงทำไปทำไมอะเมื่อกี้เข้าใจปะประมาณนั้น พี่ช้างไม่เข้าอะ เอ้ยเอาเราทำอะไรเนี่ยเอาเราทำอะไรจ๊ะเดี๋ยวทอนจะมากันนะครับเดี๋ยวทอนจะมากันนะเหลี่ยมเนี้ย เหลี่ยมเนี้ยเหลี่ยมเนี้ยช่องแคบมะละกาเลยครับผมบอกเลยเหลี่ยมมรณะเหลี่ยมเสียชีวิต โอ้โหไม่ได้เล่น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  ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเพื่อนผมไม่ได้เล่น เฮ้ยจะเอาเหรอจะเอาเหรอเฮ้ยเฮ้ยกดเหรอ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 เฮ้ยกดเหรอโหมัน true damage สานิท true damage ลืมไปช็อตเนี้ยถ้าเราจะใช้ได้เราต้องเก็บสานิทไปก่อนนะครับแล้วเราก็จะเป็น god เลยนะครับเนี่ยเพราะว่าจะไม่มีตัว burst เราลงได้นะครับ อีกรอบไหมเดี๋ยวขอจัดเดี๋ยวจัดอีกรอบนึงเอาให้สำเร็จแต่ผมต้องปิดสานิทให้ได้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะไปหาดักสานิทก่อนแล้วกันแต่จริงๆยืนตีจริงๆถ้า1-1ก็สู้ได้นะครับถ้าแบบผมเลี้ยง stack 10ไว้ตั้งแต่แรกอะ ทอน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 ไม่กลับเหรอทอนไม่กลับทอนไม่กลับเหรอทอนไม่กลับเหรอเอาจะไหมอะจะไหมอะทำไมอะทำไมอะ ทำไมหรอทอนนี่คือโดนฮึดฮัดชั่วไปก็เกือบตายแล้วนะถ้าเรามือไวหน่อยนะครับเราใช้ล็อกชิลเสร็จกดซื้อตายเกิดนะครับแล้วก็ตายเกิดเสร็จซื้อเคียวนะครับอย่างนี้ผมบอกให้แบบว่าวนกลับมาอีกทีนี่คือน่าจะได้ตีอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าเราทำได้นะอ้าวเพื่อนตายแล้วเพื่อนตายแล้ว เพื่อนตายแล้วเพื่อนตายแล้วมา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 แล้ว มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วหลังแตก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 จังหวะนี้หลังแตกแตกหมดหลังแตกหมดขอไปเลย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 พี่หวดเอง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 น้องโอ้โหหลังแตกหมดผมบอกเลยจังหวะนี้นะครับบังไค ก็แอคหน่อยละกัน โอ้โหยังเถื่อนนะครับเมื่อกี้เห็นไหมเห็นเกาะขาวไหมอย่างโก้ผมบอกเลยนะถ้าไม่มีล้มไปแล้วถ้าไม่มีนี่ล้มไปแล้ว สร้างความเสียหาย 47.6% นะครับโอ้โห โหดจัดเท่จัดมีครบทุกอย่างนะครับตัวนี้ skin นี้ด้วยเท่จัดจัดแล้วยิ่งโหดด้วยนะไม่ใช่ว่าเท่อย่างเดียวนะเก่งด้วยโหดด้วยโอ้โหอย่าให้ได้บังไคกับล็อกชิวผมบอกเลยเสียชีวิตแน่นอน เป็นต้าคิวไปดีหล่อๆแอ๊กแอ๊กหน่อยแอ๊กอีกทีแล้วกันเป็นยังไงนะ นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับเล่นลิปโป้นะครับผมกับการรีวิว skin โกโก้เท่ๆนะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากออกของตามก็ออกได้นะครับออกประมาณนี้นะครับผมจะออก โซเลเวอร์รองเท้าแล้วก็โบเคนโอมิอาร์มแล้วก็ล็อกชิลนะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายจะเป็นอะไรก็ได้ครับเป็นตายเกิดก็ดีนะครับแต่ถ้าเรามือไวอย่างที่ผมบอกครับก็ใช้ล็อกชิลเสร็จกดขายได้ซื้อเลยกดตีไว้ก่อนนะก่อนจะเข้าไปหน้าขายครับก็ได้แต่ผมไม่ได้ทำไงเพราะว่ามันแบบมันฟึบฟับฟึบฟับไปหน่อยนะช็อตเมื่อกี้นะก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมหน่อยนะครับผมดูกันเยอะๆนะครับก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับจุ๊บๆบ๊ายบาย กด sub ไว้ด้วยนะ